ประนมกรก้มกรลงตรงพระบาท อศิรวาทเวียนจบครบสมัย เหล่าประชาทวยราชทั้งชาติไทย เทิดองค์ไทยในหลวงของปวงชน ขอพระองค์เกษมสารสำราญเถิด สุภเลิศทั่วทิศแหล่งทุกแห่งหน พระเกียรติเกลิกเรืองรองก้องสกล พระภูมิพลขัตติยะกษัตริย์ไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนีสิมรีวงศ์พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสระบุรี